พิธีบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์ B-Friend เจตนา ไม่ ลืม สุดยิ่งใหญ่โดย IDX Entertainment และช่อง เก้า บริษัท IDX Entertainment นำโดยคุณกุ้งศรุดา นิ่มพิทักษ์พงศ์ประธานกรรมการบริหารร่วมกับช่อง เก้า โดยคุณวศิน บุญญาคมผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สำนักโทรทัศน์บริษัทอสมทจำกัดมหาชนและบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชนได้จัดพิธีบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์ยูริเรื่องใหม่ B-Friend เจตนา ไม่ ลืม ณ ลานศาลตายายศูนย์การค้า MBK Center ซีรีส์ B-Friend เจตนา ไม่ ลืม เรื่องราวของดาหวันเด็กสาวผู้ป่วยด้วยโรค Lost Memory ที่จำเรื่องราวเมื่อวานไม่ได้เธอต้องใช้กระดาษโน้ตช่วยเตือนตัวเองทุกเช้าขณะที่หมอลันสาวหล่อเพื่อนวัยเด็กที่สัญญากับพ่อของดาหวันว่าจะรักษาเธอให้หายแม้ต้องละทิ้งความฝันการเป็นศิลปินหมอลัน พาดาหวันหนีความวุ่นวายในเมืองหลวงไปรักษาตัวที่เขาใหญ่และได้พบกับลลินเจ้าของรีสอร์ทที่ภายนอกดูแข็งแกร่งแต่ภายในกลับเปราะบาง เมื่อทั้งสามใกล้ชิดกันความสัมพันธ์อันลึกซึ้งและซับซ้อนจึงเริ่มต้นขึ้นนำไปสู่เรื่องราวความรักมิตรภาพและการเยียวยาหัวใจที่ทั้งอบอุ่นและน่าประทับใจ